ครับวันนี้อยู่กับน้าเดชนะครับคนเดิมพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะครับก็จะมาซ่อมท่อน้ำกัน อุปกรณ์หลักๆก็มีกาวนะอันนี้ขาดไม่ได้กาวประแจเลื่อนไขควงแบนแล้วก็ใบเลื่อยครับแค่นี้ก็ สามารถที่จะซ่อมน้ำรั่วประหยัดเงินในกระเป๋าได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้าเดชนะครับ ก็ น้ำมันรั่วครับพี่น้อง วันนี้จะมา เปลี่ยนวาล์วน้ำนะ รั่วกลางค่ำกลางคืนเลย ผมว่าไม่รู้น้ำ เปิดน้ำมาไม่รู้น้ำหายไปไหนหมด เลอะเต็มพื้นเลย นี่เราจะมาเปลี่ยนวาล์วด้วยกัน รั่วได้รั่วดี มาพานี่ซับหน่อยนะ วาล์ว พลาสติกราคาถูกแบบนี้นะ ก็ไม่ต้องซื้อมาเด้อพี่น้องเด้อ เวลาซื้อของดีๆเลย เปลี่ยนครั้งเดียวจบเลย เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนวาล์วตัวนี้เนาะ มันรั่วตรงเนี้ย ตรงไอ้มือหมุนเนี่ย เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่เลยเป็นวาล์วตัวใหม่นะ ตัดกัน ตัดเอาของเดิมทิ้งเลย เราจะเปลี่ยนใหม่ แล้วเราเปิดน้ำมา ค่าน้ำมันแพงมันรั่วเอานี้นะ ค่าน้ำ แพงกว่าค่าไฟอีกที่นี่ เวลาเราจะต่อใหม่เนาะ ให้เช็ดให้แห้งเนาะ เช็ดไอ้ตรงท่อนี่ให้แห้งกัน ถ้าไม่แห้งปุ๊บ กาวมันจะไม่ติด ต้องเช็ดให้แห้ง น้ำรั่วละ เห็นไหม เนี่ยเวลาไอเนี่ย เวลามันเปิดปิดเนี่ยมันไม่อยู่น้ำมันจะรั่วออก ตรงก้านตรงนี้นะครับ ซีลมันน่าจะเสีย เพื่อนๆก็เวลา เปลี่ยนก็อย่าไปเห็นแต่ว่าของถูกนะ ถ้าเห็นแต่ว่าคนถูกนะ มันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนณเดชน์นี่10 กว่าบาทครับซื้อแพงๆหน่อย ครั้งเดียวจบเลย เดี๋ยวเราจะมาต่อใหม่นะตัดต่อใหม่ นี่เป็นวาล์ว ของเก่าเนาะ ก็ตัดออก แล้วก็ อันนี้เป็นวาล์วตัวใหม่ที่ณเดชน์ไปซื้อมาที่ตลาดนะราคาไม่แพงนะครับเนาะ แล้วก็ซื้อข้อต่อตรง2ตัว ข้อต่อตรงเกลียวนอกเนาะ4หุ่นเนาะ ก็ด้านหนึ่งมันไปสำหรับต่ออีกด้านหนึ่งก็เป็นมันจะเป็นเกลียวนอกเนาะขนาด4หุ่น2ตัวเนาะใส่หัวท้าย อันนี้ถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยแม่บ้านก็สามารถทำได้นะครับเนาะ ก็ทำเองก็ ประหยัดเงินนะครับพี่น้องเนาะ จ้างช่างมาก็ เดี๋ยวเราจะเสียค่าของด้วยแล้วก็ ค่ามือช่าง ก็ แล้วแต่สะดวกครับเนาะ สำหรับใครที่แบบ ทำเองได้ก็ทำครับทำเองไม่ได้ก็ จ้างช่างก็ได้ครับ เดี๋ยวช่างเขาจะตกงานนะครับ ก็ ประกอบให้เหมือนเดิม ประกอบเข้าไปเหมือนเดิม ประแจเลื่อนนะครับประแจเลื่อนหมุนอัดเข้าไป มือเขาหมุนมาไหวแล้วครับ มันแข็งนะครับพี่น้อง เรียบร้อย นี่ หวังว่าคงจะ ประหยัดค่าน้ำขึ้นนะครับ แล้วก็ ลด อาการเครียดได้ด้วยนะครับพี่น้องนะ ก็ เวลาคนมาล้างจานนะ น้ำรั่วน้ำอะไรเงี้ยก็ทำให้ ความเครียด มันเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ วันนี้ก็อยู่บ้านนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะ ทำความสะอาดบ้าน ดูแล แก้ไขนะสิ่งที่มัน สูญเสียที่มันไม่ดีนะครับพี่น้องก็ ใคร อยากจะประหยัดเงินก็ทำเองได้ก็ทำนะครับ ก็นี่นะราคาไม่กี่ตังค์ นะครับ ก็อย่างน้อยก็ มันลด ต้นทุนได้ก็ลดนะครับช่วยๆกันนะครับพี่น้องเนาะ เรียบร้อยครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับคลิปสั้นๆก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ นะใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้าเดชด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับสวัสดีครับ